วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ข้าพเจ้ามีโอกาสเดินทางไปยังบ้านห้วยก้อง เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ข้าพเจ้าตั้งใจเหลือเกินเพื่อจะไปเที่ยวไปชมไปเบิ่งน้ำตกคู่ หรือคนท้องถิ่นเอิ้นว่าตาดคู่ ตาดคู่เป็นแม่น้ำ เป็นสายน้ำที่ไหลตามธรรมชาติ เป็นห้วยธรรมชาติ เป็นสายน้ำธรรมชาติ แต่ว่าผู้ประกอบการหรือผู้สัมปทานที่มาลงทุนนะครับ สัมปทานน้ำตกบ่อนนี้ เพิ่นได้ทดน้ำนะครับ เพิ่นได้จัดการน้ำให้มันตกลงไปอย่างเป็นระบบนะครับ มันตกลงไปเป็นคูอย่างสวยงาม ก็เลยเอิ้นว่าน้ำตกตาดคู่ ส่วนเหนือน้ำตกตาดคู่ขึ้นมาบ่อนนี้ที่เหลียวเห็นอยู่เทิงนั้นมีอาคารนะครับ สนามหญ้ากว้างๆ นั่นคือสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ของทีมฟุตบอลฮองอัญญาไลจากประเทศเวียดนามนะครับ ที่มีโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง เป็นโค้ชให้ ข้างๆ ของสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกบ่อนนี้นะครับ ก็มีน้ำตกแห่งหนึ่งอันสวยงามนะครับ ได้รับการจัดการให้น้ำไหลลงเป็นระบบ ทดน้ำไว้เป็นระบบนะครับ ถึงจะเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็บ่ให้น้ำไหลทิ้งไหลหนีไหลเบิดว่าซั่นเถาะ ก็ยังมีน้ำตกไหลให้เบิ่งในหน้าแล้ง ตาดคู่อยู่บ้านห้วยก้อง เมืองปากซอง แขวงจำปาสักนะครับ บ้านห้วยก้องห่างจากเมืองปากซองราว 30 หลักนะครับ ถ้าขับรถตรงไปจากเมืองปากซอง บ่อนสามแยกอยู่ท้ายเมืองปากซองนั้น ถ้าเลี้ยวเบี่ยงขวาเนาะ มันก็สิไปทางน้ำตกแซบองไล เฮาบ่เลี้ยว ถ้าเลี้ยวเบี่ยงซ้าย มันก็สิไปเมืองท่าแตง แขวงเซกอง เฮาบ่เลี้ยว ให้เฮาเข้าช่องกลาง ซื่อมาเลย ถนนเส้นนี้จะนำเฮามาที่บ้านห้วยก้อง เดินทางออกจากเมืองปากซอง ตามถนนตรงไปทางทิศตะวันออกประมาณ 30 กิโลหรือ 30 หลักนะครับ จะไปถึงบ้านห้วยก้องเนาะครับ ขับรถไปจนสุดบ้านห้วยก้อง ตรงนั้นจะเป็นทางโค้งนะครับ ท่านบ่ต้องโค้ง ให้ท่านตรงเข้ามานะครับ นั่นคือทางไปน้ำตกตาดคู่นะครับ เข้ามาประมาณ 3.5 กิโลนะครับ จะเป็นที่ตั้งของน้ำตกตาดคู่บ่อนนี้ อันสวยงาม น้ำตกตาดคู่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการแม่น้ำลำธารที่ไหลอยู่ตามธรรมชาติ เป็นการทดน้ำไว้นะครับ ให้ยังเหลือ ให้ยังไหลนะครับ ในฤดูแล้ง ในหน้าแล้งนะครับ เอาไว้ถ้า ใช้ในการเกษตร ภูมิประเทศบ่อนนี้เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ ที่ราบสูงโบลาเวนนะครับ เป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ สูงสลับกันไป ข้างๆภูเขานะครับ แต่ละข้างแต่ละลูกนั่นก็จะมีห้วย มีน้ำตก มีลำธารนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ในที่ราบสูงโบลาเวนวันนี้ บ่ว่าแขวงจำปาสัก อัตตปือ เซกอง หรือสาละวันนะครับ ทั้งสี่แขวงภาคใต้นี่ ภูมิประเทศหรือพื้นที่ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเบิดนะครับ ถ้าน้ำตกใด ห้วยใด แม่น้ำใด บ่มีการจัดการ บ่มีการทดน้ำ น้ำตกนั่นห้วยนั่นก็จะไหลไปเบิดครับ ไหลถิ่มเบิดในฤดูแล้งนะครับเนาะ จะสังเกตน้ำตกตาดแต่ละแห่งที่มีอยู่หลายๆในภาคใต้ของลาว ตอนนี้น้ำกะแทบจะบ่มีให้ไหลในน้ำตกนะครับ แต่ไปก็ยังพอได้เล่น พอได้อาบ พอได้เบิ่ง แต่ว่าที่น้ำตกตาดคู่นี่มีการจัดการน้ำที่ดีนะครับ เป็นการทดน้ำไว้ให้มันไหล เป็นการชะลอน้ำ ทดน้ำนะครับ บ่ให้มันไหลถิ่ม บ่ให้ไหลไปเร็วนะครับ ก็มีการทดไว้ให้มันทยอยไหล กะหน้าแล้งแบบนี้ก็ยังมีน้ำเลี้ยงน้ำตก เลี้ยงระบบนิเวศ และที่สำคัญอยู่ครับ บนโนนภูที่เห็นอยู่ข้างบนนั่นก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนดังกล่าวนี่ก็มีพื้นที่ถึง 20,000 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าสิเอาน้ำมาจากไส คันบ่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีแบบนี้นะครับ ถ้าบ่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีแบบนี้ น้ำก็จะไหลทิ้ง ไหลลงไปแม่น้ำใหญ่นะครับ ไหลลงน้ำของนะ ก็บ่มีน้ำในฤดูแล้ง ฉะนั้นผู้ประกอบการที่เฮ็ดเกี่ยวกับสวนทุเรียนก็คงจะบ่มีน้ำหดทุเรียนนะครับ ในฤดูแล้งนะครับ การจัดการ การทดน้ำแบบนี้ ตาดคู่เป็นหนึ่งในตัวอย่างการจัดการน้ำที่ดี เมื่อมีการจัดการน้ำที่ดี ระบบนิเวศก็จะสมบูรณ์ ระบบนิเวศก็จะดีตามมานั่นเอง น้ำตกตาดคู่นะครับ หรือตาดคู่บ่อนนี้นะครับ สัมปทานโดยเอกชนนะครับ เอกชนที่มาสัมปทานนั้นเป็นผู้ประกอบการจากประเทศลาวของเฮานี่เอง ค่าเข้าชมนะครับ 20,000 กีบทุกคนนะครับ 20,000 กีบนะครับ หรือ 20,000 กีบนั่นเอง ในมื้อที่ข้าพเจ้าเดินทางไปนั้น อัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 535 กีบต่อ 1 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 535 กีบต่อ 1 บาทนี่ก็ยังคิดว่าจะบ่หยุดแค่นี้ครับพี่น้องครับ มันอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยน ซึ่งก็หมายความว่าเงินกีบนั้นจะอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ข้าพเจ้าเดินทางไปต้นเดือนพฤษภาคมนั่นก็ 535 ต่อ 1 บาท อ่อนไปเรื่อย ลงไปเรื่อยแหละครับ เนื่องจากว่า สปป. ลาวนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ สินค้าที่นำเข้าไปนั่นก็มันไปเทียบใส่กับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พอนำเข้าไปแล้วก็ต้องใช้เงินกีบอย่างหลวงหลายอย่างมหาศาลนะครับ จึงจะได้สินค้าแบบเก่า ราคาเก่า ราคาเดิม แต่ว่าใช้เงินกีบหลายขึ้นนั่นเอง คือสภาวะเงินเฟ้อมันจะเป็นลักษณะนี้ แต่ในทางกลับกันนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนะครับ ที่ถือเงินบาทเข้าไปแลก พอแลกแล้วมันได้เงินกีบหลายๆ นะครับ พอได้เงินกีบหลายๆ นั่นก็ เฮาก็รู้สึกว่าเงินบาทมันมีค่านะครับ เฮาซื้อสินค้าหรือใช้เงินบาทแลกเป็นเงินกีบ เพื่อจะจ่ายสินค้าและค่าบริการอิหยังกะซ่างใน สปป.ลาวตอนนี้ก็ส่ำเพิ่นลดให้เฮาเคิ่งหนึ่งนั่นล่ะครับ ค่าปี้ในการเข้าชมตาดคู่บ่อนนี้นะครับ 20,000 กีบนั่นเป็นราคาเดียวนะครับ บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากทวีปใดก็ซ่างนะครับ บ่ว่าคนลาว คนฝรั่ง คนไทยนะครับ คนจีน คนเวียด 20,000 กีบ ราคาเดียว ตาดคู่นะครับ เก็บค่าเข้าชมเฉพาะบุคคลนะครับเนาะ บ่มีค่าจอดรถนะครับ คนละ 20,000 กีบนะครับ สำหรับค่าจอดรถนั้นบ่มีนะครับ แต่ตาดอื่น น้ำตกอื่นในลาวใต้นะครับ ทุกที่ทุกหม่องนะครับ จะมีค่าจอดรถนะครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวนะครับ จะเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยู่ประตูทางเข้านั่น ก็จะมีปี้สำหรับคน ปี้สำหรับรถเนาะ ดังตัวอย่างค่าปี้อยู่ที่น้ำตกตาดเยืองเมืองปากซองนะครับ คนไทย 20 ลาว 5 รถ 10 คนไทย 20,000 คนลาว 5,000 สำหรับรถ 10,000 ในบริเวณตาดคู่บ่อนนี้นะครับ เพิ่นบริการอาหารเครื่องดื่มเด้อ คันไปแล้วไปเที่ยวไปเล่นหิวข้าว เพิ่นก็มีอาหารบริการนะครับ เครื่องดื่มเพิ่นก็มีแต่เครื่องดื่มแบบล้าๆ แล้วก็แบบมีแอลกอฮอล์ หลายท่านหลายคนอาจสิสงสัยว่าเครื่องดื่มแบบล้าๆ นี่เป็นแนวใดน้อว่าซั่น เครื่องดื่มแบบล้าๆ นี่ก็คือเป็นน้ำเปล่านี่แหละครับ น้ำล้าๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า คันได้ยินคำว่าน้ำล้าๆ นั่นก็แปลว่าน้ำเปล่านะครับ น้ำล้าๆ ก็หมายความว่าน้ำซื่อๆ น้ำเปล่าๆ นี่ล่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี